ไข่โพ่นจ้า งามๆเลยจ้ะ สองจูมจ้ะ นี่จ้ะ สาม สี่จูม ห้าจูมเนาะจ้ะ สองจูมจ้ะ สองจูม ข้างหน้าใหม่นะจ้ะพี่น้อง บานหนึ่งจ้ะ ตามรอตามพวกนี่เลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะจูมหนึ่ง จูมนี่มันหน่อยพวกไหวนะจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ตามหาตามโพ่นจ้ะพี่น้อง ได้เห็นว่าอีกแล้วจ้ะจุ่มหนึ่งจ้ะมาเอาจ้ะพี่น้อง โพ่นละจุ่มสองจุ่มเป็นสนะจ้ะ นี่จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะจุ่มหนึ่งพี่น้อง มันเป็นจังไง สวัสดีจ้า เยมร้านโอ้ยพาเลาะจ้ะ รอหา เห็ดคือเก่าแล้วจ้ะเริ่มแรกก็ตามหาเห็ดไข่โพดเนาะจ้ะพี่น้อง ปลาปานโนมิกเด้อจ้ะอำเภอบุอันตำบลหัวขาอำเภอบุตริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า พอแล้วจ้าพี่น้องป้องปลายจะไข่โค่นจ้ะ หามาแน่ละเด้อจ้ะ ห้าบ่พี่น้อง งามจ้ะ ได้ก็เก็บมาแน่ละจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่ เป็นไข่โพนจ้า จ้ะ ดอกหนึ่งน้อยจ้ะ ตามมาจ้ะตามมา ได้เห็นมาหลายดอกอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งจ้ะ จุ่มแหลกแหกม้างของเฮ็ดมือหนึ่งจ้ะ จ้ะ ท้องจุ่มจ้ะ สามเนาะจ้ะ สี่จุ่มจ้ะ พอโมสำนี่ก็มวนแน่นอนจ้ะพี่น้อง ห้าจุ่มจ้ะ หกจุ่มจ้ะพี่น้อง งามแล้วจ้ะเฮ็ดละโงกเหลืองจะออกใหม่จ้ะแต่ว่าออกหมู่บ่ยังคือเก่าเด้อจ้ะ พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง บานกระมวลแน่นอนจ้ะ ตามมาจ้ะพี่น้องตามมา พอจุ่มเพิ่นสองสามจุ่มจ้ะ เพิ่นหาก็จ้ะพี่น้อง สองจุ่มกระมวลแน่นอนจ้ะนี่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  เห็นบ่จ้ะนี่นี่เพิ่นหลบลงเนี่ย สองจุ่มกระมวลได้จ้า เห็นบ่จ้ะนี่ หลายจุ่มกระมวลแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นให้ลงออกนอกจ้ะ แล้วทะลุนต่อด้วยจ้ะ พ่ออีกสี่บานจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สองจุ่มจ้ะ พอบานจ้ะพี่น้อง พอบานกับบานแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ จะบานหนึ่ง บานหนึ่งจ้ะ บานหนึ่งจ้ะพี่น้อง พออีกสี่จุ่มจ้ะพี่น้อง เป็นระโงกเด้อจ้ะ จ้ะ จ้ะ งามเลยจ้ะ เพิ่นคือสิเป็นไข่นะจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี่ แล้วพอบานเพิ่นจ้ะเหลือเพิ่นอยู่สองจุ่มจ้ะว่านย่ายเขามาได้อยู่จ้ะเมื่อวานนี่ได้ดอกหนึ่งจ้ะ แต่ว่าย่าบ่เคลียร์คือว่าละจ้ะ พอสองจุ่มจ้ะ จ้ะนี่ งามเลยจ้ะ พี่น้องอยากให้ยายเอ็มเก็บให้เบิ่งเนาะจ้ะได้ยายเอ็มสิเก็บให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอา พอสองจุ่มจ้ะพี่น้องเก็บกันอย่างแน่ด้วยจ้ะนี่เห็นไหมจ้ะนี่ จุ่มละโงกเหลืองเนาะจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วจะลุ้นต่อเด้อจ้ะ เริ่มแรงหนาเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มอันนี้ละจ้ะจะเขียนยังสออกต่อเนาะจ้ะ เริ่มมาเลยเด้อจ้ะพี่น้องแดงหนาจ้ะ งามเลยจ้ะ งามคือเก่าอยู่จ้ะ เป็นเฮ็ดเล่มจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เถาเนาะจ้ะ ได้แล้วให้นิสัยบูดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เป็นเห็ดเล่มจ้ะพี่น้อง งามคือเก่าจ้ะผลบ่ห้ำมื้อนี้จ้ะ พ่อของดำเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ยายจะเอาให้เบิ่ง ยายก็บ่ค่อยเก็บดอกจ้ะ มาจ้ะนี่ เก็บเอาก็จักสี่ห้าดอกก่อนจ้ะพี่น้อง พ่อของดำจ้า ของดำก็แสบคือกันล่ะจ้ะนึ่งจิ้มแจ่วเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะนี่ เจอของดำ จ้ะนี่ เอาจักสามสี่ดอกเนาะจ้ะพี่น้อง มันปูใหญ่จ้ะแกงแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องยายเอ็มบ่ไปแกงเมื่อคืนนี้ลองเบิ่งจ้ะ เห็นแต่พวกอันสองใหญ่ๆเพิ่นลงนะจ้ะมันบ่จ้ะนี่ ยายเอ็มก็เลยไปแกงเบิ่ง ก่อนสิเก็บมาพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่า เขาเฮ็ดคลิปเขาบ่กินเบิ่งเขาบ่ฮู้จะเก็บได้เนาะจ้ะพี่น้องว่ากินได้บ่ได้ จ้ะมันปูใหญ่จ้ะพี่น้อง งามๆเด้อจ้ะเพิ่งเกิดใหม่บ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะลุ้นต่อเด้อจ้ะว่าสิได้บ่ได้ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องบองปลายจ้ะจ้ะยายเอ็มพาเลาะเด้อจ้ะ ไอ้ตาหนึ่งจ้ะมีเห็ดละโงกกับเห็ดอัน ไข่โพ่นเด้อตานี่จ้ะพี่น้อง ตานี่ได้ครึ่งหนึ่งจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วจ้า